สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ สาวดอย สตอรี่ อีกหนึ่งคลิปนะคะ เอ้ย เร่งงานจ้าเร่งงานก่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ กอดใจให้หล่าแน คือเก่า เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะ อาจจะเงียบๆ ไม่ค่อยได้พูดถึง ไม่ค่อยได้ไลค์ ไม่ค่อยได้อะไร แต่บ่ได้หายไปไหนเด้อ เป็นกำลังใจให้คอยดูคอยอะไรติดตามเหมือนเดิม ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่ารออยู่นะ รอเชียร์เพลงอยู่ แล้วก็ยังคอยติดตามเวลาน้องไลฟ์หรือว่าช่อง YouTube พลังบวก ช่องต่างๆขึ้นไลฟ์ สาวดอยก็จะไปอาจจะไม่ได้เข้าทุกช่องนะ เพราะว่าทำงานด้วยเนาะ ไม่มีเวลาคอมเมนต์ แต่พลังบวกเราเข้าใจตรงกันอยู่แล้วเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ เส้นทางชีวิตฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมายหลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหลาห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ระหกระเหินเดินตามความฝันมาไกล นี่เราก็ฝึกร้องไปก่อนเนาะ อันนี้ไม่ได้เรียก cover นะ เพราะว่าต้นฉบับยังไม่ออก <laughs> ฮอยแผลในใจบ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามารังแก ถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้ๆกำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่า ชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย ค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนเธอนะโอ้แม่นบ่เนาะ โอ้ยหากแพงรู้ตน คำลาให้เศร้าดราม่าอีหลาในเด้อนี่แหละ มันต้องอย่างนี้แหละเนาะนักร้องค่ายเสียงไหล <laughs> ถ้ามันเป๊ะๆมันก็บ่แม่นเนาะมันบ่คือเออนี่แหละ ทำอะไรทำแล้วมีความสุขนะทำอะไรแล้วมีความสุขใจเป็นสุข บางครั้งบางทีไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะหรอกชีวิตก็ได้ซีเรียสมากจริงจังมาก ในทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้ ใจของเราเนี่ยมันอึดอัดซะเองเนาะเพราะฉะนั้น ปล่อยวางซะบ้างปล่อยผ่านซะบ้างอะไรที่ปล่อยได้ก็ไปปล่อยลงซะบ้างบอกตัวเองนะอันนี้สาวดอยจะบอกตัวเองอย่างนี้นะเออ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบกอะไรไว้ได้ตลอดเวลาหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อะไรที่มันกระทบมาปล่อยวางได้ก็ปล่อยผ่านได้ก็ผ่านยิ่งวางได้ ไวใจเราก็จะยิ่งเบาไวขึ้นเนาะ ก็เป็นกำลังใจเด้อเป็นกำลังใจให้เพื่อนพี่น้องร่วมโลกทุกคนนะจ๊ะอยู่ดีมีสุข ใครที่มาดูคลิปมาดูสาวดอยจกผ้าฟังสาวดอยจมไปด้วยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปกันได้นะ ถึงจะไม่ได้ไลฟ์สดแต่ก็มาคุยใต้คลิปได้มันคุยใต้คลิปนี่แหละเวลามีคอมเมนต์อะไรก็เออเราจะได้แบบไปนั่งอ่านแล้วก็ตอบได้บางทีในไลฟ์สด ก็ไม่ได้ดูตลอดก็เลยอาจจะไม่ได้อ่านทุกเม้นต์ก็ขออภัยเนาะแต่ถ้าเป็นใต้คลิปอะมันก็อ่านได้ตลอด นี่แหละ เป็นกำลังใจให้กันไปเนาะกำลังใจอย่างเดียว กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม เพลงละท่อนสองท่อนก็พอเนาะ <laughs> ไม่ต้องร้องจบ <laughs> เดี๋ยวมันจะได้ร้องไม่เยอะ เออ ร้องเพลงละท่อนสองท่อนก็พอ แม่ ยามบ่กินเหล้าในใจคงไม่มีน้อง คงเก็บไว้เพียงสำรอง อารมณ์นี้จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแกล้มผสมโซดาให้อ้ายสุขสันต์ ได้รักแค่เพียงบางวัน ได้เห็นหน้ากันแค่วันพี่เมา นะ ได้ ได้อีกหนึ่งเพลง <laughs> เพลงละท่อนสองท่อน เออ ผ่อนคลายนะพี่น้องเอ้ย อย่าซีเรียส ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้อยู่ดีมีสุข ใครมาฟังสาวดอย แล้วได้ความสุขความสบายใจสาวดอยอนุโมทนาสาธุเด้อทุกท่าน ไปเพลงไหนต่อดีเนาะ เดี๋ยวขอกำลังนึกนึกไปก่อน นึกไปจมไปเพลงอย่างต่อดีว่าเนาะ ไม่ร้องได้ไง ก็มันเสียใจไปแล้ว พี่เดินแตกแถวแล้วมาเอ่ยคำขอโทษ ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องเสียใจและไม่ต้องโกรธ ละเจ็บโดยคำขอโทษ ห้ามหยุดน้ำตาไม่ทัน ถ้อยคำหมื่นพันที่รับปากกันเอาไว้ ไม่มีความหมาย เมื่อพี่ไม่ยอมยึดมั่น บอกรักบังหน้าลับตาแอบทำน้องตามไม่ทัน แจกรักแจกใจรายวัน หลอกน้องมานานแรมปี เจ็บ นี้คงไม่มีวันจาง ถึงพี่กลับหลัง มาอยู่เคียงข้างชีวิต แต่ว่าแผลร้ายจากการนอกใจ คราวนี้ จะเป็นภาพหลอนราวี ให้น้องมีแต่ความแคลงใจ ไม่เจ็บได้ไงก็คนนอกใจ กันแล้ว เส้นทางแจ่มแจ๋ว วันนี้มีรอยมองไหม แค่คำขอโทษคงไม่อาจลบแผลเป็นในใจ ความผิดที่พี่ มีให้ แผลใจ เจ็บไม่ เคย จาง ขอบคุณนะคะ โอ้ยคลิปนี้ไม่รู้มันจะยาวเกินไปหรือเปล่าเนาะ ก็มันพอดีว่าไม่มีอะไรจะลงก็เลยต้องหาคลิปมาลงก่อน โอ้ย สิบเอ็ด นาทีกว่าๆแล้วอ่ะขอบคุณนะคะ อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนเด้อ ใครได้มาฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกสบายอกสบายใจ ก็อนุโมทนาสาธุ แล้วก็ขออโหสิทุกกรณียกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี สิ่งที่ได้พูดได้ถ่ายทอดออกไป อันจะเป็นกรรมทั้ง กรรมดีและกรรมไม่ดีก็ขออโหสิ อโหสิ อโหสิเด้อ